สวัสดีทุกคนนะครับ มา วันนี้อยู่กับ Wuthering Waves นะครับผม มาแบบคน วันนี้จะมาเปิดกาชากันนะ เนื่องจากว่าตัวที่ผมต้องการอีกหนึ่งตัวเข้านะครับ แต่ว่าผมนั้นงบน้อยซะเหลือเกิน ผมจะทำอย่างไรล่ะครับ ก็เปิดแบบคนจนยังไงล่ะ ผมไม่มีการันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้น ก็เอาใจช่วยผมนะครับ ทุกคน ถ้าแตกก็คือแตกนะฮะ ถ้าไม่แตกก็คือรอดนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตู้ก่อน อ่ะ เป็นน้องแคทเชอไรแคทเชอเรียนะครับ เป็นแบบซื้อหนึ่งได้สองอ่ะ คนเนี้ย คือสุดๆอ่ะ ซื้อหนึ่งได้สองเลยนะเว้ย คือมันคุ้มมากอ่ะอันเนี้ย ผมมีทั้งหมด17 เปิดได้2ที เอาเลยวะล่ะ ไปกันเลย <laughs> ไม่มีทางซะหรอกไอ้หนุ่ม เอ็งหวังอะไร จัดไป เพื่อจะมีความหวัง โอ้ยเหี้ยโอเค มาเร็วไปเร็วจริงๆกู แป๊บนึงนะฮะ ซื้อมาก่อน เผื่ออาวุธจะออก เผื่อจะมีดวงกับอาวุธ ไป ไม่มีอะไรเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย มาไหม ไม่มีอะไรเลย ว้าวได้โป๊เปิกอะไรไม่ออกเลย อ่ะ เราเปิดทีละโลแล้วนะ เผื่อความหวังจะมา ม่วงเหรอ เฮ้ย ม่วงเฉย ไป ขาวจั๊วขนาดนี้ ไม่ต้องหวังแล้ว ไป เปิดได้หมด ทอง ทอง คุณเชื่อว่าในปาฏิหาริย์นะคุณเชื่อป่ะ โอเคครับ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ขอร้องอ่ะ โอ้ยปาฏิหาริย์ไม่มีจริงว่ะ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงอ่ะ โอเค สั้นเนาะ ไป
パーン。これで白は赤に染まった。
ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออก